ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับช่วยเตือนเราเวลารถเราวิ่งเข้าใกล้รถคันข้างหน้ารถจะช่วยเบรกให้เรานะครับผมหรือชะลอให้เรานะครับ สวัสดีครับ เอส ซี ลังครับผมกับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Ford อุบลพิจิตรเพชรออโต้โมบิทนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Ford Everest นะครับกับเจ้า Titanium Plus นะครับในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับเจ้าสีน้ำเงินคันนี้นะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับผมกับกระจังหน้านะครับช่องรับลมที่ใหญ่พร้อมด้วยตะข่ายลายใหม่ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็พร้อมด้วย ตัวหนังสือ Everest นะครับสลักไว้บนฝากระโปรงหน้าให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมด้วยนะครับเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดให้นะครับผมแล้วก็ตัวไฟหน้า Daytime Running Lamp นะครับพร้อมด้วยไฟโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับเจ้า Ford Everest คันนี้นะครับก็จะมีตัวกล้องนะครับสำหรับความปลอดภัยให้กล้องตรวจจับเส้นจราจรนะครับพร้อมด้วยเรดาร์ตรวจจับรถตามคันข้างหน้าที่ใช้งานพร้อมกับ Cruise Control นะครับที่ช่วยกะระยะวิ่งตามรถคันข้างหน้านะครับหรือช่วยเบรกระยะห่างของรถคันข้างหน้านะครับลูกค้าเชิญด้านนี้เลยนะครับสำหรับล้อแม็กเราก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับยิงเลเซอร์ปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมด้วยยางนะครับตัวนี้จะเป็นยาง สองหกห้า นะครับทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับถัดมาเราก็จะมาดูช่วงล่างของเจ้าเอเวอเรสต์กันนะครับว่าเป็นตัวของปีกนกคู่นะครับพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงด้านหน้านะครับตัวนี้ของเราจะเป็น เอส ยู วี แท้นะครับผมเป็นตัวถังขึ้นรูปเลยนะครับแล้วก็ตัวช่วงล่างด้านหลังนะครับแบบคอยสปริงพร้อมวัดลิงก์นะครับและเหล็กกันโคลงนะครับตัวนี้พร้อมด้วยตัว smart keyless เปิดรถปิดรถนะครับรุ่นนี้ก็จะมีราวหลังคาติดมาจากโรงงานให้แล้วนะครับผมเรียบร้อยพร้อมด้วยบันไดข้างให้นะครับบันไดข้างตัวนี้ก็จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลนะครับเชิญด้านนี้นะครับสำหรับ ด้านท้ายรถของเจ้า Titanium Plus ตัวนี้นะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ของเอเวอเรสต์นะครับพร้อมด้วยเปิดปิดไฟฟ้านะครับที่ท้ายรถนะครับหรือเราจะสามารถคลิกเปิดปิดที่ใต้เท้าสอดเปิดปิดได้หรือเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสัมภาระท้ายนะครับสามารถพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าให้ให้ได้นะครับผมจะมีอุปกรณ์ไฟ สิบสอง โวลต์ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับแถวแถวสามเราสามารถพับเรียบสามารถบรรทุกของจุของได้นะครับสัมภาระได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงก๊อฟนะครับหรือรถจักรยานที่พับได้นะครับผมครับถัดมา ตรงนี้นะครับที่กระจกมองข้างเรานะครับก็จะมีรถเตือนจากมุมอับสายตาจากด้านหลังรถให้นะครับถ้ามีรถจากด้านหลังมาวิ่งด้วยความเร็วถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟก็จะเตือนกระพริบที่กระจกมองข้างนะครับเตือนทั้งสองข้างให้นะครับผมเชิญด้านในรถเลยนะครับว่าเรามีอะไรพิเศษให้บ้างนะครับผมเชิญด้านนี้ครับก็จะเป็น เบาะไฟฟ้านะครับด้านคนขับนะครับสูงต่ำนะครับผมแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับเป็นถุงลมคู่หน้าพร้อมด้วยม่านนิรภัยด้านข้างให้นะครับผมเราก็จะได้เบาะหนังนะครับส่วนเบาะตัวเบาะนะครับก็จะเดินด้วยด้ายเทานะครับเบาะหนังถัดขึ้นมาที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเราก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพร้อมด้วย multifunction ที่พวงมาลัยนะครับตัว Cruise Control ก็จะมี Adaptive Cruise Control ที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่อยู่หน้ารถนะครับผมว่าเราจะมีกล้องตรวจสอบเส้นจราจรนะครับพร้อมด้วยเรดาร์ตรวจจับรถวิ่งตามคันข้างหน้านะครับผมว่าเขาจะกะระยะให้เราสี่ระยะนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับช่วยเตือนเราเวลารถเราวิ่งเข้าใกล้รถคันข้างหน้ารถจะช่วยเบรกให้เรานะครับผมหรือชะลอให้เรานะครับถัดมาด้านนี้นะครับปรับไฟออโต้นะครับผมอันนี้เราปรับโหมดไว้ที่ตัว A แล้วก็มีสัญลักษณ์หลอดไฟนะครับกระพริบตัวนี้เขาจะถ้าอยู่ในที่มืดกล้องอยู่ตรงหน้ากระจกรถถ้ามันตรวจจับว่ารถเราอยู่ในที่มืดหรืออยู่ในอุโมงค์นะครับไฟหน้าก็จะส่องสว่างให้เราอัตโนมัตินะครับผมสำหรับด้านนี้นะครับผมเราก็จะมีในเรื่องในส่วนของระบบการลื่นไถลนะครับการพลิกคว่ำนะครับแล้วตัวทีเด็ดเลยนะครับผมสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ถอยรถเข้าซองได้อย่างลำบากนะครับตัวนี้เราสามารถช่วยจอดรถให้เราได้อย่างอัจฉริยะนะครับตัวถอยเข้าจอดอัจฉริยะของเราทำงานยังไงเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับผม สำหรับตัวถอยเข้าจอดอัจฉริยะนะครับเราก็จะกดปุ่มตัว Park Sensor เรานะครับผมเราพอรถเลื่อนไปข้างหน้าตรวจสอบว่าพบที่จอดที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมีไฟแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าปัดให้นะครับเราก็คอยเข้าตำแหน่งเกียร์ถอยแล้วก็คอยเบรกแล้วก็เร่งพวงมาลัยเขาจะหมุนเข้าซองให้เราอัตโนมัตินะครับผมสำหรับมาดูความหรูหราของ Ford Everest เรานะครับคอนโซลด้านหน้านะครับผมเราก็จะปุบด้วยหนังนะครับผมพร้อมเดินด้วยได้ตะเข็บด้ายนะครับสีเทานะครับพร้อมด้วยคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีกาไฟนะครับผมตัวนี้นะครับสวยงามหรูหรานะครับผมพร้อมด้วยหน้าจอแปดนิ้วนะครับตัวนี้สามารถใช้คำสั่งเมนูภาษาไทยได้แล้วนะครับทิ้งสามเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วสามารถช่วยโทรฉุกเฉินให้เราในกรณีรถเราเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเขาจะโทรไปขอความช่วยเหลือให้เราอัตโนมัติให้เราเลยนะครับผมถัดลงมานะครับผมรุ่นนี้เราก็จะได้ Cruise Control มาให้นะครับผมสำหรับเกียร์เราก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed ให้นะครับสำหรับความหรูหราอีกตัวหนึ่งของเราก็จะเป็นความสปอร์ตนะครับโดยที่หลังคารถเราก็จะเป็นสีดำนะครับพร้อมด้วย สลูปให้นะครับผมเป็นสลูปบานใหญ่เลยนะครับผมทั้งเก๋งเลยนะครับสำหรับตัวถัดมานะครับก็จะมีที่ช่องเก็บแว่นตานะครับที่บังแดดนะครับของเราก็จะเป็นที่ยื่นแขนยาวได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับพร้อมด้วยไฟสำหรับคุณสุภาพสตรีไฟแต่งหน้านะครับกระจกมองข้างทั้งสองข้างนะครับผมได้ทั้งสองข้างโอเคนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้เราก็จะได้มีกล้องนะครับกล้องบันทึกภาพนะครับหน้าหลังจากโรงงานให้เลยนะครับผมติดบันทึกภาพหน้าหลังให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะมาพาชมในส่วนของแถวนั่งด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของมือจับขึ้นลงนะครับตัวเอเวอเรสต์นะครับเพราะรถ เอส ยู วี ที่สูงหน่อยนะครับผมก็จะมีที่จับมือขึ้นลงนะครับผมพร้อมด้วยนะครับมีปรับพัดลมแอร์ด้านหลังนะครับ พร้อมด้วยไฟ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ตัวไฟบ้านนะครับผมด้านหลังนะครับให้เป็นอุปกรณ์เสริมแล้วก็ความสะดวกสบายก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับด้านหลังกว้างขวางดีครับผมนั่งสบายพร้อมด้วยที่เท้าแขนนะครับสำหรับตัวที่วางขวดน้ำก็จะอยู่ที่ช่องประตูด้านข้างนะครับก็ถือว่าโอเคครับผมกว้างขวางดีครับครับผมถัดไปผมก็จะพาไปดูที่ห้องเครื่องยนต์นะครับเชิญด้านหน้ารถนะครับเราก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นโช้คอัพให้จากโรงงานเช่นเคยครับผมของ Ford Ranger นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเราก็จะมาพบกับโปรโมชั่นนะครับของ เจ้า เอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ หนึ่งแสน บาทเราจะขายอยู่ที่ลดจากราคารถให้เลยเราจะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือเลือกโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนานสุดถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับยังไงก็ผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจรถ Everest หรือ Ford Ranger รุ่นไหนนะครับสามารถติดต่อเอ่อเข้ามาในที่เพจ Ford อุบลพิจิตรเพชรมอเตอร์โมบิลได้นะครับผมหรือผ่าน เอส ซี หลังก็ได้ครับผมกับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หก หก แปด อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม หก สอง แปด ห้า นะครับเลือก Ford เลือกพิจิตรเพชรนะครับผมขอบคุณครับ